ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับไมโครกริดไทอินเวอร์เตอร์รุ่น 600 วัตต์ตัวสีทอง ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากอยุธยาเป็นลูกค้าเก่านะเคยส่งมาซ่อม หลายตัวอยู่นะครับตัวนี้ ก็คาดว่าน่าจะเคยส่งมาซ่อมเหมือนกันนะไม่แน่ใจเนาะ ว่าเคยส่งมาซ่อมหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะเคยส่งมา ตัวนี้ลูกค้าก็แจ้งว่าเครื่องน่าจะช็อตนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะก็ให้ลูกค้าจัดส่งมานะพอแกะเครื่องออกจากกล่องก็พบว่า ตัวขั้ว DC Input มันละลายเนาะ ตัวนี้น่าจะเคยเปลี่ยนไปเนาะ ก็ดูจากขั้วตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น ขั้วที่ผมเคยเปลี่ยนไปให้ลูกค้าแล้วรอบนึง เพราะของเดิมมันจะเป็นแบบ6เหลี่ยมๆแต่ตัวเนี้ยที่ผมซื้อมามันจะเป็นแบบนี้ ตัวขั้วลบเนี่ยจะมีการละลายนะฮะ ก็คาดว่า ลูกค้าน่าจะใส่สายหลวม นะครับถ้าเราใส่สายหลวมหรือใส่หางปลาเนี่ย ไอตัวหางปลาเนี่ยเวลารุ่นเนี้ยเวลาใส่หางปลาแล้วมันไม่ค่อยแน่นนะ ถ้า เราใส่ไม่แน่นเนี่ยไฟเดินไม่สะดวก มันจะทำให้เกิดความร้อนจนขั้วละลายนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าก็บอกเครื่องน่าจะช็อตผมไม่มั่นใจว่าเครื่องช็อตหรือเปล่าเดี๋ยวทดลองก่อนดีกว่าเดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าเครื่องก่อน นะครับ ตัวเนี้ยเวลาผมใช้ผมจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะ ในการทดสอบถ้า ลูกค้าใช้เครื่องรุ่นเนี้ยลองไปซื้อไอ้ตัวนี้มาใช้ก็ได้นะ เขาจะเรียกว่าปลั๊กกล้วยหรือเปล่าแจ็คกล้วยปลั๊กกล้วยประมาณเนี้ยนะครับเราสามารถเสียบเข้าไปได้พอดีเอาแบบของดีๆหน่อยนึงนะฮะ เอามาต่อสายนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปมันน่าจะดีกว่าผมว่าน่าจะดีกว่าเนาะ ดีกว่าหางปลาเพราะว่ารุ่นนี้มันใส่หางปลาแล้วมันจะไม่ค่อยแน่น เจอไหม้หลายตัวแล้วนะครับเจอขั้วละลายขั้วไหม้หลายตัวแล้ว นะฮะถ้าใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปมันมีแบบดีๆอ่ะแบบที่ทำมุม90องศาก็มีเนาะ นะครับก็ลองดูนะ น่า จะดีกว่าหรือถ้าเราจะใช้ ไม่ใช้ตัวนี้ผมแนะนำให้ สายไฟแหย่เข้ารูนี้จะดีกว่านะฮะสายไฟที่เราใช้เนี่ยไม่ต้องใส่หางปลาแหย่เข้ารูแล้วก็ขันในตัวนี้หนีบเข้าไปน่าจะดีกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าเครื่องดูว่า เครื่องมันช็อตหรือเปล่าลูกค้าก็บอกว่าเครื่องน่าจะช็อต อันนี้ผมจ่ายไฟ 42 โวลต์เข้าเครื่องเนาะเครื่องไม่ช็อตนะ อันนี้จ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่องแล้ว เครื่องไม่มีการช็อตนะฮะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู ตัวเครื่องเปิดติดนะครับ ตัวเครื่องเปิดติดนะแสดงว่า ทางฝั่ง DC ไม่ได้ช็อตเนาะแต่ทีนี้เดี๋ยวลอง จ่ายไฟ AC เข้า ที่ตัวเครื่องเนาะ พอจ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องนะครับ ไฟสถานะสีเขียว230โวลต์กับ ความถี่50เฮิรตซ์ติดเนาะ เดี๋ยวผมบายพาสหลอดไฟก่อน นะครับบายพาสแล้ว นะครับพอเสียบเข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะถ้าสถานะตรงนี้ขึ้น ก็แสดงว่าเครื่องไม่มีการช็อตเนาะ ตอนนี้เครื่องสามารถรันได้แล้วนะครับ ตัวเครื่องทำงานปกติเนาะเนี่ยผลิตไฟออกมาอยู่ที่ราวๆ100วัตต์ เพราะผม limit กระแสไว้ที่3แอมป์นะครับ นะตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติ เดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวผมลองเพิ่มกระแสขึ้นไปสัก14แอมป์14แอมป์ก็ประมาณ400กว่าวัตต์ ถ้ามันทำงานได้ก็ แสดงว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมีปัญหาแค่ตัวขั้วมันละลายเท่านั้นเองเดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ กระแส14แอมป์น่าจะอยู่ประมาณ400กว่าๆนะหรือราว450วัตต์นะเดี๋ยวลองดูว่าถึงหรือเปล่า300กว่าแล้ว400จะอยู่ประมาณเนี้ย400กว่าๆนะครับ430 440โอเค นะฮะตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยว เปลี่ยนขั้วอย่างเดียวนะตัวนี้ ตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหานะ ก็มีแค่ขั้วละลายนะครับ ตัวข้างในน่า จะมีการหลวมด้วย ตัวขั้วสีดำนี่นะเพราะว่ามันมีการละลายนี่เสียบเข้าไปแป๊บเดียว มีความร้อนเลย นะครับเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน ตัวขั้วให้ลูกค้าก่อน ครับก็จัดการเปลี่ยน ขั้วอันใหม่ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยอันนี้ขั้วอันเก่าเนาะ ขั้วอันเก่า จากที่ผมดูว่ามันน่าจะงอด้วยไม่รู้ว่า เพราะอะไรลูกค้าเขางัดหรือว่ามันกระแทกอะไรเนาะ แต่ว่าตัวพลาสติกเนี่ยมันร้อนมันละลายติดกันเลย นะครับก็เลยต้องใช้ ความร้อนเนี่ยละลายมันออกมาเลยเนาะ อันนี้ตัวใหม่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมมี เทคนิคจะแนะนำนิดนึงไอ้ขั้วตัวเนี้ยมันละลายเจอหลายเครื่องนะเจอค่อนข้างเยอะนะครับที่มันลูกค้าใช้งานแล้วมันเกิดการละลาย เนื่องจาก บางท่านใช้หางปลาแล้วใส่เข้าไปแล้ว กระแสมันไหลไม่สะดวกนะครับทำให้เกิดความร้อนจนขั้วละลายเนาะ อันนี้เป็นขั้วเดิมๆเนาะขั้วเดิมก็จะมีอุปกรณ์มีน็อต มีแหวนให้มานะครับทางด้านเนี้ย ด้านที่เราจะ เข้าหางปลาหรือว่าเอาสายไฟแหย่เนี่ย ถ้าเราใช้หางปลานะ เพื่อนๆสังเกตว่าไอตัวแหวนมันจะมีแหวนรอง อยู่ตรงนี้เนาะทั้งสองขั้วบวกและขั้วลบนะฮะ ตัวแหวนรองเนี่ยนะครับมันจะต่ำลงไป ในเบ้าข้างในเนี่ยนะครับคือต่ำลงไป กว่าพลาสติกตัวสีดำ ถ้าสังเกตอย่างนี้จะ เห็นว่าตัวแหวนรองเนี่ยมันต่ำลงไปข้างใน เวลาเราใส่หางปลาเข้าไปเนี่ยแล้วขันในตัวขั้วหนีบเข้าไปเนี่ยนะครับ บางทีตัวหางปลาเนี่ยมันไม่ไปถึงในตัวแหวนรอง ข้างล่างเนี่ยนะครับทำให้ กระแสมันไหลไม่สะดวกเวลาใช้งาน เมื่อกระแสไหลไม่สะดวกมันจะเกิดความร้อนนะครับมันจะเกิดความร้อน ทำให้ตัวขั้วเนี่ยละลายเนาะลองดูนะ เห็นไหมฮะตัวแหวนมันต่ำลงไป ทีนี้ถ้าท่านใดเปลี่ยนเองนะครับผมแนะนำนะเป็นเทคนิค มันจะได้ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะก็คือเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเรา ต้องถอดตัวน็อตตัวนี้ออกใช่ไหม ถอดไอตัวแกนมันออกมาแล้วก็เอาแหวนเนี่ยลองเพิ่มเข้าไปอีก2ตัว เป็นทั้งหมด3ตัวเนาะ นะฮะไปหาแหวน แต่ว่ามันน่าจะยากนะต้องซื้อขั้วหลายๆอันเพราะว่าตัวขั้วมันจะมี แหวนรองแถมอยู่ ด้านนี้ตัวหนึ่งด้านนี้ตัวหนึ่งอาจจะไม่พอนะครับต้องหาจาก ตัวขั้วเก่าๆมาเพิ่มนะฮะ ใส่เข้าไปทั้งหมด3ตัวนะ อันนี้3ตัวนะอันนี้3ตัวคือฝั่งเนี้ยใส่แหวนรอง3ตัวเลยมันก็ทำให้ตัวแหวนเนี่ยสูงขึ้นมา พ้นในตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ เวลาใส่หางปลาเวลาขันหนีบหางปลาก็จะไปแนบกับตัวแหวนตัวเนี้ยทำให้กระแสไหลได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะ จะเห็นว่าตัวผมใส่ไป3ตัวนะแหวน3ชั้นนะจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันพ้นขึ้นมาจากพลาสติกตัวสีดำนี้ เห็นไหมครับ เวลาเราใส่หางปลาแล้วขันหนีบเข้าไปเนี่ยหางปลามันก็จะไปแนบกับแหวนตัวเนี้ย กระแสมันก็จะไหลได้สะดวกขึ้น ซึ่งต่างจากเดิมๆที่มัน มีแหวนรองแค่ตัวเดียวนะ ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อบางท่านเปลี่ยนเองแล้วไม่รู้นะ ก็ จริงๆของลูกค้าท่านเนี้ยผมก็ลองหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีชั้นเดียวไม่มั่นใจ อาจจะใส่ไปแค่ชั้นเดียวเนาะ นะครับแต่ตัวเนี้ยลองให้แล้ว3ชั้นนะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไปเป่าฝุ่นสักหน่อยนึงแล้วก็ประกอบนะฮะ ครับเมื่อสักครู่นี้เอาไปเป่าฝุ่นสังเกตว่าไอตัวพัดลมของลูกค้าเนี่ยมันฝืด นะฝืดแทบจะไม่หมุนเลยอันนี้ผมหยอดน้ำมันแล้วก็ลองเทส จ่ายไฟเข้าไปปรากฏว่าพัดลมมันเสียไปแล้วนะฮะของลูกค้าเนี่ย ทีนี้มาไล่ดูปรากฏว่า ตัวทรานซิสเตอร์ควบคุมพัดลมของลูกค้า มันไหม้ด้วยนะฮะเป็นตัวนี้นะนี่ นะครับทรานซิสเตอร์ควบคุมพัดลมไหม้นะฮะพัดลมเสีย อันนี้อาจจะเป็นที่ว่าลูกค้าบอกว่าเครื่องมันน่าจะช็อต น่าจะ มีกลิ่นไหม้ออกมาจากเครื่องเป็นเพราะว่า ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมไหม้เนาะพัดลมเสียนี่ต้องเปลี่ยนพัดลม1ตัวอีกนะครับแล้วก็เปลี่ยน ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมอีก1ตัวตอนแรกว่าเปลี่ยนแค่ขั้ว DC input นะไม่ใช่แล้วนะฮะตอนนี้ต้องมีการซ่อมแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนพัดลมตัวใหม่กับเปลี่ยนไอตัวทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเนาะ นะครับก็เปลี่ยนพัดลมตัวใหม่แล้วก็ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบการทำงานของตัวพัดลมกัน ว่าตัวพัดลมจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเปิดเครื่อง run เนาะ โอเค เครื่องเริ่มรันแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาหัวแรงจี้ไปที่ตัว เซ็นเซอร์อุณหภูมิบนบอร์ดนะครับ เพื่อดูว่าพัดลมมันจะทำงานได้ ตามปกติหรือเปล่า ตอนนี้พัดลมยังไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะจี้ ที่ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เดี๋ยวดูพัดลมนะฮะ พัดลมทำงานแล้วฮะตอนนี้ มันก็จะทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดเพราะว่า จริงๆแล้วอุณหภูมิของเครื่องเนี่ยมันยังไม่ได้ร้อนเนาะเราแค่ไปหลอกมัน เอาหัวแรงไปจี้ตรงเซ็นเซอร์มันว่าเครื่องมันร้อนนะครับ พอเราเอาหัวแรงออกเนี่ยสักพักมันก็จะหยุดจี้ใหม่ เห็นไหมฮะพัดลมหมุน โอเค ก็ พัดลมทำงานได้ปกตินะครับ เครื่องนี้ เดี๋ยวก็ประกอบปิดฝาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสรุปการซ่อมนะ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องน่าจะช็อตนะครับก็แกะกล่องออกมาจากกล่องพัสดุก็ เห็นว่าตัวขั้วนะ DC input มันมีการไหม้ละลายนะฮะก็จัดการ เปลี่ยนขั้ว DC input ใหม่นะครับแล้วผมเอาไปเป่าฝุ่น นะฮะพอเป่าฝุ่นเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัวพัดลมเนี่ยมันไม่หมุนเนาะจริงๆถ้าเราใช้ลมเป่ามันโดนลมก็จะหมุนผมก็เลยดูพัดลมมันฝืดนะก็เลยถอดพัดลมออกมาหยอดน้ำมันนะฮะหยอดน้ำมันเสร็จแล้วก็ลองทดสอบจ่ายไฟเพื่อดูว่าพัดลมยังทำงานปกติหรือเปล่าปรากฏว่าไอ้ตัวพัดลมของลูกค้าเนี่ยมันไม่หมุนแล้วตัวคือตัวเนี้ยนะครับที่ ถอดออกมา ก็คือพัดลมมันเสียนะครับทีนี้ ก็เลยมาไล่เช็คดูว่าพัดลมมันไม่หมุนเนี่ย ดูว่าไอ้ตัวทรานซิสเตอร์คุมพัดลมมันมีปัญหาหรือเปล่าปรากฏว่า ตัวทรานซิสเตอร์คุมพัดลมของลูกค้ามันช็อตจนไหม้ มันช็อตจนไหม้ด้วยเนื่องจากว่าพัดลมมันไม่หมุน มันก็เลยเกิดการ overload นะครับทำให้ทรานซิสเตอร์ สวิตช์คุมพัดลมเนี่ยมันไหม้นะครับก็เลยจากการเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมนะครับเปลี่ยนพัดลมนะก็ตรงนี้มีเปลี่ยน ขั้ว DC input เปลี่ยนพัดลมนะครับแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเนาะ3อย่างเลยนะ ตอนแรกว่ามันไม่น่าจะเสียหายอะไรมากนะปรากฏว่าเสียเนาะ <laughs> เสียพัดลมด้วยนะฮะ ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวประกอบปิดฝาก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ